BREYTON SURE รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย BREYTON SURE รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ BREYTON SURE รถสวยพรีเมียม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยินมากับรถเข้าใหม่ Porsche Cayenne S E Hybrid 2.0 Coupe ปี 2025 เลย ป้ายแดงเลยค่ะลูกค้า ออกรถมาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้น เรียกได้ว่าสวยใหม่สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ราคาออกห้างเนี่ยอยู่ที่ 6,290,000 บาทเลย วันนี้เราเสนอขายเพียงแค่ 5,599,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับออปชันคันนี้นะคะเรียกได้ว่า full option เลยกับบอดี้สีขาว กระจังหน้าสีดำเขาจะแต่งแบบว่าตัดสีดำเงามา เพื่อให้รถเนี่ยดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับไฟหน้า HD Matrix LED ค่ะล้อแม็กอัลลอยขนาด 20 นิ้วพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก Porsche ค่ะสำหรับระบบกุญแจเป็นระบบกุญแจนิรภัย Keyless Entry ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำเบาะปรับไฟฟ้าได้ 8 way ค่ะ มาพร้อมกับ Memory Seat 3 ตำแหน่ง คันนี้ปั๊มโลโก้ Porsche ที่หัวหมอนด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถปรับได้โหมดได้ด้วยนะคะ ที่พวงมาลัยโหมดการขับขี่คันนี้ก็มีด้วยกันถึง 5 โหมดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Off Road e-Power Hybrid Sport Sport Plus และเกียร์อัตโนมัติ 8 Speed Tiptronic S ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive นะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยเป็นจอแบบ Touch Screen นะคะ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ค่ะสำหรับคอนโซลกลางระบบ Touch Screen แอร์สามารถปรับแยกออโต้ได้ค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบควบคุมการจอดแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบการสะเทือนแบบถุงลมค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะก็มาพร้อมกับหลังคา Panorama Glass Roof ค่ะ พร้อมกับม่านไฟฟ้านะคะ ม่านบังแดดนั่นเองค่ะ และด้านหลังก็กว้างเลยค่ะ นั่งสบาย area เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom แอร์ด้านหลังเขาก็มีมาให้ค่ะ สามารถปรับแยกอิสระได้ด้วยค่ะ ซ้ายขวานะคะ คันนี้เรียกได้ว่าออปชันแบบ full option เลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆ เพียงแค่ 5,000 กิโลเท่านั้น ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่แบบใหม่มากๆเลยกลิ่นเกินอะไรยังอยู่แบบดีมากๆเลย ออกรถมาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้น เป็นรถศูนย์ AAS แท้นะคะ ใครที่สนใจคันนี้ 5,599,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ท้ายรถนะคะความสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังสีดำเงาแบบนี้ค่ะ แล้วไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาใหม่ ยาวจากฝั่งซ้ายมาถึงขวาสุดเลยค่ะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะสำหรับฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดปิดแบบระบบไฟฟ้าเตะ hands-free access ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถ SUV แบบอเนกประสงค์ สามารถปรับแบบสูงได้ต่ำได้จากปุ่มตรงนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าเวลาเราถือของมาเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถปรับให้รถมัน drop ลงได้ หรือว่าปรับให้รถมันสูงขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าสิ่ง อำนวยความสะดวกให้อีกหนึ่งอย่างนะคะ โครงสร้างของรถคันนี้การันตีเลยรถไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้นะคะรถเดิมๆจากศูนย์ค่ะ คุณลูกค้าไม่มีดัดแปลงหรือกอไม้แน่นอนนะคะ สวยแน่นอนค่ะ คันนี้เป็นรถนวัตกรรมไฮบริดวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนเนี่ยได้ระยะทางไกลถึง 90 กิโลเมตรเลยค่ะ แล้วก็ชาร์จ DC Fast Charge นะคะ 11 กิโลวัตต์เนี่ย0ถึง100เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าชาร์จเร็วอยู่เหมือนกันนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยใช้งานดีด้วยนะคะ ที่สำคัญราคาประหยัดกว่าออกห้างเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เบนซินแบบไฟฟ้าเสียบปลั๊ก 6 สูบ 3.0 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 519 ม้าเลยค่ะ อัตราเร่งแรงม้าแรงบิดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สมรรถนะดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้เสนอขายในราคาเพียงแค่ 5,599,000 บาทเท่านั้น ราคานี้มี warranty ศูนย์นะคะ 2 ปี 200,000 กิโล และ warranty แบตไฮบริดนะคะ 8 ปี 160,000 กิโลค่ะ ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตันชัวร์รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ได้ตันชัวร์รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 BEYTON SURE ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว BEYTON SURE คือคำตอบที่ใช่ชัวร์